หากคุณมีปัญหาอ้วนทั้งตัว ปัญหาน้ำหนักส่วนเกิน แขนใหญ่ ขาใหญ่ หน้าท้องใหญ่ บาโคนี่ขอนำเสนอโปรแกรม สวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง 25 วัน ราคาเพียง 899 บาทเท่านั้น ท้าพิสูจน์แล้วโดยคุณแม่ลูกสองจากน้ำหนัก 68 กิโลกรัม พิสูจน์กับโปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง 25 วัน ก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ โดยน้ำหนักลดลงเหลือเพียง 45 กิโลกรัม และผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงคนที่ 1 จากน้ำหนัก 70 กิโลกรัม เหลือเพียง 45 กิโลกรัม คนที่ 2 จากน้ำหนัก 60 กิโลกรัม เหลือเพียง 40 กิโลกรัม คนที่ 3 หน้าท้องแบนราบอย่างรวดเร็ว พิสูจน์โปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว 25 วัน เพียง 899 บาท จัดส่งทั่วประเทศ โทร 1794 บาโคนี่ฮอตไลน์